ครับ สวัสดีครับ หมอวินนะครับ ก็เป็นหมอสูตินรีเวชครับ แล้วก็จบเฉพาะทางนะครับที่เกี่ยวกับจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะนะครับ sub board เขาเรียกว่า urogyne ดูแลเคสที่เกี่ยวกับช่องคลอดหลวมนะครับ ช่องคลอดหย่อนต่างๆ หรือว่าปัสสาวะผิดปกติที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ ก็เป็นปัสสาวะบ่อยนะครับ ปัสสาวะเล็ดราดพวกนี้ก็ดูแลทั้งหมดครับ จริงๆแล้วนะครับก็ดูแลเคสที่เกี่ยวกับจุดซ่อนเร้น หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับช่องคลอด เกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดต่างๆเนี่ยมาเป็นหลายพันเคสเลยครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าไม่ผ่าตัดเองก็ตามเนี่ยก็ดูแลเคสเหล่านี้ร่วมด้วย ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เรียนต่อเฉพาะทางแล้วก็จบเฉพาะทางด้านนี้โดยตรงครับ ครับก็จากประสบการณ์นะครับที่ดูแลเคสเหล่านี้เนี่ยเป็นพันๆเคสแล้วนะครับ ก็พบว่าผู้หญิงจำนวนมากเลยนะครับ มีปัญหาจุดซ่อนเร้นแต่ไม่กล้าพูดนะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยวัฒนธรรมนะครับ สังคมของเราเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอาย เรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพูดอย่างเปิดเผยครับ ผมก็เลยจัดตั้ง VioNe ขึ้นมาเพื่อเป็นเพื่อน เพื่อเป็นคู่คิด แล้วก็เป็นสถานที่ที่สามารถให้คำปรึกษาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ให้กับคุณผู้หญิงได้ เพื่อที่คุณผู้หญิงจะได้กลับมามีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ อย่างน้อยเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องอายที่จะมาพบหมอนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเนี่ยเข้ามาปรึกษาเข้ามาพูดคุยกันได้ อย่างน้อยนะครับ แค่ได้พูดคุยเนี่ยความทุกข์ต่างๆเนี่ยก็บรรเทาลงไปมากแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกคนสามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ ไม่ต้องอายที่จะมาพบหมอนะ